ที่ ประธานชมรมกล่าวรายงานผมก็ขอกราบเรียนเชิญ
ใช่ไหมสุวิทย์ยอดมณี
ผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับเรียงเป็นลูกยืนลักษณะ
แล้วก็ไอ้ผู้นำม็อบนักศึกษาเนี่ย
ครึ่งวงกลม นะครับ
เดี๋ยว
ลักษณะ
พว
วนทักษิณาวัตรก็คือทางขวานะครับ
กองค์กรเดียวเขานี่จะ
ท่านแรกนะครับขอเชิญท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับพลตำรวจเอกสุนทรแซ่จางครับ
เขาจะปลดมัน ก็ใช่
พี่ทุกช่วยจับด้วยนะครับท่านที่สองนะครับ พันตำรวจเอกวินัยไกรนุกูลนะครับไม่ต้องขึ้นเวทีนะฮะ เรียนเชิญเลยครับท่านที่สามนะครับ อาจารย์พินโยคงเจริญครับ
เชิญฮะเชิญเชิญเชิญ เชิญเลยเชิญ
ท่านที่สี่ท่านณัฐไทย อนัทไทยรัตกุลครับ วนมาทางขวาครับผม วนทางขวาครับท่าน
อะไรของผมอ่ะ
ครับผม ครับ
คืออย่างนี้ ใช่ คืออย่างนี้ไง
คงจะได้เป็นเร็วๆนี้ครับทั้งสี่ท่านแล้วนะครับด็อกเตอร์ครับ
คือเรา ตอนแรก เรารวมตัวกันหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมปี
ด็อกเตอร์นะครับ ครับผมครับ
53
ขอประทานอภัยครับ
พวกเราก็มารวมตัวกันว่า
ท่านด็อกเตอร์นะ
เราจะทำอะไรกันต่อไป ก็ จากสภากาแฟก็มาเป็นสภานักพัฒนาประชาธิปไตย
ครับ ขอประทานอภัยครับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสมชายเอี่ยมแสนอุดมครับ
เราก็ไป คือตามพระราชบัญญัตินี่มีพระราชบัญญัตินะ
คุณเกษมวัฒนสุขครับ
ตามพรบเลย
คุณทัพนีชุนหชัยพันธ์
ก็ไปจดแจ้งกับสภาพัฒนาการเมืองของสถาบันพระปกเกล้า
คุณ ชายวิทย์วิทย์พิรมนะครับ
เนี่ยฮะ เมื่อไปจดแจ้งแล้วเนี่ยก็มีสถานะเหมือนกับว่า
ตามด้วยคุณอนงนาถนะครับ
เป็นนายเป็นสมาคมเป็นมูลนิธิ
บุดิษฐาเลิศนะครับ คุณเสมอบุญยวัน
เป็นนิติเหมือนกัน
นะครับคุณประสงค์ศรีนิกร
นะฮะก็เลยเป็นนิติบุคคลไปเหมือนกัน
ร้อย แล้วก็คุณวรกรคงโชคชัยนะครับ
เนี่ย ครับก็เป็นเหมือนกัน
ตามด้วยคุณเพิ่เลิศวังพงนะครับ
แต่ว่า แต่มันคนละประเภทกัน
คุณจิรวุฒิทองสาลี คุณธีรพลมันพิริยะกุล คุณวิชิต คุณกรกฎมารกุล คุณอุดมวิทย์ทองเครือ คุณมนัสอึ้งตระกูล คุณปิยวรรณมณิกุล
เชิญเลย ครับ
คุณกุณดาโอฬารลักษธรรม คุณเลอลักษณ์วิทย์พิลมคุณเชิดชัยเลิศกิจ เจริญวงศ์คุณสุวรรณาเลิศกิจเจริญวงศ์ อาจารย์จตุพล หวานทอง คุณณัฐนันท์สกุลมหาวงศ์ครับเชิญ แล้วก็ที่เหลือที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับต่อแถวเป็นลักษณะ ครึ่งวงกลมเลยครับผม
เชิญด้านนี้ครับท่านครับ
ครับช่วงนี้ ผมขอเรียนเชิญ คุณพัทธวรรณ เมฆดุษฎีรมย์นะครับ ได้กล่าว รายงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านประธานในพิธี นำจุดเทียนชัยถวายพระพรวันนี้ก็คือพลตำรวจเอกสุนทรคล้ายขวัญนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะโดยเฉพาะท่านพลตำรวจเอก สุนทรสายขวัญซึ่งรู้จักกันมาก็15 ปีพร้อมทั้งท่านพลตำรวจตรี วินัยไกรนุกูลนะคะและท่านอาจารย์พิญโยนะคะและ อีกหลายๆท่าน โดยเฉพาะพี่แมวเนี่ยก็เพิ่งจะรู้จักกันนะคะไม่นานนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกๆท่านที่เอ่ยนามไม่ครบพร้อมทั้งที่ปรึกษา อีกหลายๆท่านและสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ยังมีอีกสมาชิกอีก6ท่านนะคะซึ่ง รถติดมากๆนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านซึ่งติดภารกิจแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นสมาชิกที่ไม่ได้มาอีก6ท่านก็ได้ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน วันนี้ก็คิดว่าเป็นวันดี วันนี้เป็นวันสิริมงคล ทุกๆท่านที่มาในงานนี้ มาด้วย ความเต็มใจก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรตินุชนะคะพัทธวรรณ เมฆดุษฎีรมย์ สิ่งใดที่ได้ล่วงเกินกันนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยขอเข้ามาณที่นี้ นะคะการเปิดชมรมสังสรรค์ปันสุขก็ได้เพื่อนๆและผู้ใหญ่ทุกๆท่านให้การสนับสนุน แต่ก่อนที่จะเปิดนี้ก็ได้ปรึกษาผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วโดยเฉพาะท่านพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญ ซึ่งให้กำลังใจนุชมาตลอดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับก็ถือโอกาสเรียนท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านแขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมในพิธีในวันนี้นะครับก็อยากไม่ใช่พิธีไงก็เราง่ายๆอย่างสบายๆกันเองเพราะว่าสังสรรค์ปันสุขก็จะมีแต่ความสุข ครับก็เป็นชมรมหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับในหลายๆชมรมฝั่งธนหรือฝั่งกรุงเทพมหานครแต่ว่าฝั่งธนมีมากที่สุดในชมรมเนี่ยผมไม่เดินได้ไม่ทันทั้งเดือนข้าวว่างไม่ต้องกินกันชมรมโน้นชมรมนี้โรตารี่มั่งแล้วเลยก็เลยพอดีทั้งเดือน ก็ ยินดีนะครับในฐานะเป็นคนเก่าในหลายชมรมนี่ก็ต้องถือว่ายินดีที่เกิดชมรมใหม่แล้วก็ได้พรรคพวกเพื่อนฝูงใหม่ๆในหลายวงการอย่างน้อยเราการรวมกลุ่มกันเป็นเรื่องของดีนะเป็นเรื่องพลังเรื่องสามัคคี ไว้ร่วมกันทำในกิจกรรมใดเล็กเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็แล้วแต่ว่าเป็นความตั้งใจของพวกเรา และวันนี้ก็มีผู้ใหญ่หลายท่านทุกวงการหลายวงการมาให้กำลังใจ ไม่ว่าในเชิงส่วนตัวเชิงสนิทสนมเชิงทำบุญเชิงการกุศลเชิงความรู้แล้วก็ในเชิงธุรกิจก็จะได้ประโยชน์ทุกอย่าง ครับก็ไม่ต้องกล่าวอะไรมากนะวันนี้ก็ นุ่นก็บอกแล้วว่าวันดีวันมงคลพวกเราก็มีความตั้งใจดีรับประทานอาหารร่วมกันร้องเพลงสนุกสนานและก็ได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันผมคิดว่าพวกเราก็คงดำเนินความตั้งใจอันนี้ อยู่ต่อไปนะครับผมก็ขอให้ ชมรมสังสรรค์ปันสุขนี่ครับเป็นชมรมที่ มั่นคงและเป็นชมรมที่รักมีความสามัคคีมีความเข้าใจกันและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี ก็โอกาสนี้เปิดชมรมสังสรรค์ปันสุขครับขอบคุณครับ ขอบมือก็หน่อย
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับต่อเทียนจากท่านประธานในพิธีนะครับ ครับเพลงที่จะใช้ในพิธีนี้ สองเพลงครับ เพลงแรกจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีตามด้วยเพลงสดุดีมหาราชา ในระหว่างที่เทียนชัย นะครับถวายพระพรพร้อมแล้วขอให้ท่านหันหน้าเข้าหาเวทีนะครับ พอท่านพร้อมแล้วผมจะสั่งทุกท่าน ทั้งหมดตรง ถวายคำนับนะครับแล้วก็เพลงก็จะขึ้น ครับถือว่าวันนี้เป็นการเปิดชมรมสังสรรค์ปันสุขอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ชมรมนี้ก็จะสร้างความสุขให้กับ ปวงชนชาวไทย ในทั่วภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย นะครับ คิดดีทำดีนะครับ โดยยึดหลักการของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็คือเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนา นะครับคุณภาพชีวิตของคนไทย นะครับเราไม่แบ่งขั้วแบ่งสีเพราะเราคือคนไทยอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารเหมือนกันนะครับ ทั้งหมด ตรงถวายคำนับ
พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระบริบาล คุณพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ บรรดา พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วันพฤหัสไทย ด้วยการถวายชัย ชัยโย ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ หัวใน ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจากนี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา
เป็นบุญญาสมสง่าบารมี
ของข้าพระพุทธเจ้า
น้อมเกล้าขออัญชุลี
สาธุดี มหาราชา
สาธุดี มหาราชินี
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชา ไทย มหาราช ปฏิยะ หัวใน ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจากนี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า มาเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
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 ครับพิธีการก็จบสิ้นนะครับ เป็นนั้นว่าชมรมสังสรรค์ปันสุขได้เกิดขึ้น นะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขอท่านเก็บเทียนเล่มนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าเทียนนั้นเป็นสิ่งที่ทางศาสนาใช้นะครับในเรื่องของ เป็นหลักศาสนาเก็บไว้นะฮะเทียนนะครับเป็นแสงสว่างทางปัญญานะครับ